เมื่องวดที่แล้วผมพูดถึงการหว่านปุ๋ยเม็ดไปเนาะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำกันบ้างนะครับว่าระยะเวลาในการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำเนี่ยมันควรจะเท่าไหร่นะครับปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเม็ดแตกต่างกันเลยนะครับคือปุ๋ยน้ำเนี่ยพอฉีดพ่นปุ๊บมันจะดูดซึมเข้าไปอยู่ใต้ใบทันทีนะครับเพื่อให้ใบของต้นไม้เนี่ยได้เอาไปใช้ได้ทันทีเลยซึ่งจะแตกต่างจากปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยเม็ดมันจะเป็นเม็ดเป็นโมเลกุลครับมันจะปลดปล่อยไปเรื่อยๆครับจนกว่าเม็ดของมันจะหมดอ่ะแต่ปุ๋ยน้ำจะมีอายุที่สั้นกว่ามันไม่ใช่อายุที่สั้นกว่าหรอกแต่ว่าต้นไม้มันกินไวกว่ามันเอาไปใช้ได้เลยทันทีไงซึ่งตามหลักปกติแล้วพอเวลาสารอาหารเข้าสู่ใบปุ๊บไม่ว่าจะเป็นสารอาหารหรือกรดอะมิโนนะต้นไม้จะนำกรดอะมิโนไปใช้ 1-4 วันแรกหลังจากฉีดพ่นพอฉีดพ่นกรดอะมิโนอย่างเช่นเพื่อนๆฉีดพ่นพาร์ท1หรือพาร์ท2ที่มีกรดอะมิโน18ชนิดอยู่ด้วยเนาะเริ่มแรกเลยก็คือต้นไม้จะดึงเอากรดอะมิโนที่ได้มาเนี่ยเอาไปใช้ครับการฉีดพ่น1ครั้งต้นไม้จะนำกรดอะมิโนไปใช้เป็นเสบียงได้ประมาณ4วันเต็มที่คือ5วันแล้วพอวันที่6วันที่7ต้นไม้ก็จะเริ่มใช้สารอาหารที่เป็นอาหารสำรองครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่มันยังไม่ได้ถูกย่อยครับมันก็ค่อยๆเอาไปใช้เป็นเสบียงได้อีกประมาณ 3-4 วันรวมๆกันแล้วการฉีดพ่นครั้งหนึ่งเนี่ยต้นไม้จะนำไปใช้เป็นเสบียงได้ประมาณ 7-8 วันเต็มที่เลยนะประมาณ 7-8 วันหรือบางเจ้าก็ได้ถึง9วันหรือบางต้นไปถึง10วันถึง11วันเลยนะเพราะฉะนั้นการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำเนี่ยระยะห่างที่สั้นที่สุดนั่นคือ7วันต่อ1ครั้งอันนี้เหมาะสำหรับใครที่ขยันมากๆเลยแบบประคบประหงมอยากจะมีเป้าหมายให้พืชของเราเนี่ยที่เราบำรุงทำนุบำรุงรักษาเนี่ยมันมีผลผลิตที่ดีมีเป้าหมายที่แบบสูงสุดเลย ใช้เลยครับ7วันต่อ1ครั้ง แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีเวลามากมายขนาดนั้นหรอก14วันต่อ1ครั้ง ก็คือเดือนละ2ครั้งอาจจะทุกๆวันหวยออกก็ได้นะครับก็ฉีดพ่นหรือใครบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีเวลาขนาดนั้น1เดือนครั้งก็ได้นะครับ1เดือนครั้งให้แค่3ช้อยอย่างเดียวนะฮะให้แค่3ช้อยขึ้นอยู่กับความขยันของเราขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราแล้วแต่ว่าเพื่อนๆขยันแค่ไหนอยากจะมีเป้าหมายมากแค่ไหน7วันครั้งเดือนละ2ครั้งหรือเดือนละ1ครั้งก็ได้สำหรับแอคมี่นะฮะใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันมีสวนทุเรียนสวนพริกที่ชอบเป็นเชื้อโรคเชื้อราเราอาจจะผสมแอคมี่ในการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำไปด้วยทุกๆเดือนละครั้งเป็นอย่างน้อยฉีดพ่นไปเลยครับโอ้ฉีดพ่นแต่ไม่จำเป็นต้องฉีดแบบว่าจ่อๆนะฉีดบางๆครับช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการฉีดพ่นนั่นคือช่วงแดดอ่อนๆเพราะตอนช่วงแดดอ่อนๆเนี่ยปากใบมันกำลังจะเปิดครับปากใบเนี่ยมันเปิดได้ก็ต่อเมื่อมีความชื้นสัมผัสที่สูงและตอนช่วงไหนล่ะที่จะมีความชื้นสัมผัสสูงก็คือช่วงเช้าตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นเลยครับจนถึงประมาณสัก9โมงกับช่วงเย็นครับจนถึงค่ำอะฮะตอนช่วงเนี้ยความชื้นสัมผัสจะสูงปากใบเขาก็จะเปิดพอปากใบเปิดปุ๊บมันก็จะดูดซึมเข้าสู่ปากใบได้ทันทีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปฉีดตอนเที่ยงอย่างเงี้ย ปากใบมันปิดแล้วครับมันร้อนความชื้นสัมผัสไม่มีมันก็จะปิดปากพอปากใบปิดปุ๋ยที่เราฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปแปะอยู่บริเวณผิวของใบถามว่าเสียเปล่าไหมมันก็ไม่เสียเปล่าหรอกครับเดี๋ยวตอนเย็นมันก็จะเปิดแล้วก็จะดูดซึมสารอาหารที่มันแปะอยู่บริเวณผิวใบเอาไปใช้ครับหน้าที่ของเราก็คือรอลุ้นครับว่าวันนั้นนะอย่าให้ฝนตกแล้วกันถ้าเกิดฝนตกปุ๊บฝนก็ชะไอ้พวกนี้ออกไปหมดเลยหรือตอนกลางคืนเงี้ยฉีดไม่ได้หรอกครับเพราะว่าปากใบมันปิดต้นไม้มันนอนแล้วเราก็ต้องลุ้นว่าคืนนั้นขอให้น้ำค้างอย่าตกแรงคืนนั้นอย่าให้ฝนตกถ้าเราดันฉีดไปแล้วนะแต่ทางที่ดีที่สุดเลยครับตื่นเช้ามาฉีดเลยครับฉีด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 ถ้ายังฉีดไม่หมดค่อยไปฉีดตอนเย็นต่อก็ได้และนี่นะครับคือระยะเวลาในการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำสำหรับทุกพืชนะครับปลออีกนิดนึงนะถ้าเป็นผักสวนครัวไม้ล้มลุกหรือว่าไม้ดอกแบบอะไรพวกนี้อย่างน้อยๆนะต้องฉีด 14 วันต่อ 1 ครั้ง หรือ 7 วันต่อ 1 ครั้งเท่านั้นเพราะว่าต้นไม้พวกนี้กินอาหารเก่งมากตามอัตราที่ผมบอกไปเนี่ยต้นไม้พวกนี้จะกินเร็วกว่าเป็น 2 เท่าเพราะฉะนั้นต้องหมั่นฉีดพ่นปุ๋ยน้ำบ่อยๆแล้วผลผลิตของเราก็จะดีขึ้นเพราะมันมีอายุที่สั้นไงมันถึงต้องรีบกินครับมันรู้ตัวว่าตัวเองอายุสั้นมันต้องเร่งโตเร่งออกลูกออกผลเพื่อขยายเผ่าพันธุ์มันออกไปถ้าสารอาหารของเราไม่เพียงพอการผลิตลูกการผลิตดอกมันก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควรนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะได้ปุ๋ยน้ำในเครือของ Join&Coin นะครับก็อย่าลืมทักเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับใครที่อยากจะทราบข้อมูลในการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำในต้นไม้ที่เพื่อนๆกำลังปลูกอยู่นะแบบเป็นส่วนตัวก็เข้ามาทักมาทายผมได้เลยนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ